ต่อ สิบสอง จอนะครับ ด้านหลังก็ นี่เป็นฟอนต์ด้านหน้า ด้านหลังก็ ลงๆหน่อยจะมี ฮาร์ดดิสก์ อยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ เป็น สิบสอง เทนะของ Western ก็ ใช้งานจริงครับ ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ แล้วก็ สามศูนย์แปดศูนย์ Waterbox ของ Gigabyte AORUS Extreme สามศูนย์แปดศูนย์ สามใบ แล้วก็ เอส เอส ดี เป็น เอ็ม ดอท ทู ของ Gigabyte สอง เท สองตัวนะครับ เป็น Aorus อ่า น้ำ Aorus Power ของ ที ที ครับ ที เอฟ หนึ่ง ที เอฟ วัน พันห้าร้อยห้าสิบ พันห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ชุดน้ำเป็นของ ของ อี เค ครับ อ่า บล็อกเป็น Velocity ครับ แรมเป็น GSKILL Royal Trident แต่ไม่ใช่ตัว Elite นะฮะ มันจะเป็นแรมสีทอง ถ้าเป็นตัว Elite มันจะเป็นตัว เป็น เพชร เป็น เป็นเพชร แต่ว่าชอบที่ความเรียบๆมากกว่า เลยใส่ตัวนี้มา บอร์ดเป็น อาร์ โอ จี Crosshair Dark Hero แปด เป็นตัวรองจากตัว Extreme พัดลมเป็นของ อี เค Wada ครับผม สองพันสองร้อย รอบ ปรับรอบได้ สิบเจ็ด ตัว โอเค